ผักเกษตร โอ้ พาเพื่อนๆมาเบิ่งครับ ของฝากจากบ้านนอกเนาะครับเนาะ พู้นนะครับ ผักขา อันนี้ผักหยังนี่แม่ ผักไห่ไก่บ่
ยอดมะระ
บ่แม่นนี่แหม
โอ้ยยอดดอกมะระยังวะ ยอดมะระอันหวานมะระใหญ่
ติเอิ้นหลายอย่างเนาะผักไห่ไก่ซั้นแหล้วเอิ้น
บ้านเราบ่แม่นดอก
ผักไส่ผักหยังวะฮึ
ผักไส้หวาน
ผักไส้หวานติ บักถั่วครับนี่บักถั่ว ถั่วฝักยาว หน่อไม้ไผ่บ้านนี่ปอกเมื่อกี้นี่ครับนี่ โอ้ย มาหาอยากหากินอยู่กรุงเทพ นี่ยายอยู่บ้านฝากมาให้ครับนี่ พู้นน่ะครับหน่อไม้โอ้
ย้ายกับหน้า
เออ ยายกับน้าเนาะครับเนาะ ยายกับน้าฝากมาให้ แล้วก็มีเห็ดอีกลังหนึ่งครับ อันนี้บักนาวเนี่ยครับเนี่ยบักนาว ใบยานาง โอ้ พร้อมแกง มีฮอดยอดกระเฉด ยอดกระเสียด
ยอดกฐินบ้านเรา
ยอดกฐิน โอ้ย ขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณครับ ผมมีกล้วยพร้อมครับ มีกล้วยพร้อม กล้วยสองเครือ โอ้ มันแล้งครับอยู่บ้านเรา บ่ค่อยงามปานใด มีกล้วย มีหัวปลี โอ
เห็นแล้วก็ได้ตะขาแล้วเพราะว่าเจ้าของเพิ่นไปหาเพิ่นก็กินดอกหมดแล้ว
้ <laughs> ฝากเห็ดมาเป็นจั่งใดก็เห็ดอ่ะ
เห็นแล้วงูก็เห็นขา ดอกมันผู้คนไปหากินหมดแล้ว
เออ
ก็บ่เป็นหยังดอกจ้าได้กินขากันดีใจคือเก่าล่ะ
<laughs> ได้ยินบ่น้อเฮ็ดหยังเอ
เอาแกงเห็ดตัวหน้าแล้วฝากมาให้มาแต่ขอนแก่นพุ่นน่ะ
โอ้ แกงเห็ดติใส่เบิ่งดูเห็ดหยังอ่ะ
เห็ดละโงก
เห็ดระโงก
ใช่ล่ะ
แม่นบ่ล่ะ
เดี๋ยวเด้อ ตัดก่อนเนี่ย
บ่ตัด เหลียวๆ
นี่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 เห็ดละโงก เห็ดละโงก
เห็ดระโงก <laughs>
ขา
คือมีแต่ขา
ดอกมันแล้วกินแล้วแล้วว่าหายากหลายขอกินดอก กินคาเด้อตัวสั่น
โอ้ติ
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ
<laughs> ส่งขามาให้กิน อันดอกน่ะเพิ่นกินไปแล้ว โอ้ ขอบคุณหลายๆ
จ้าขอบคุณหลายๆจ้า
<laughs> ดีแต่เพิ่นแบ่งมาให้กินน่ะ
เออแต่จังว่า
เออ ขอบคุณหลายๆครับผม
เบิ่งแต่ในคลิปเนาะ
<laughs>
อันนี้ได้กินแล้วเด้ปะ
ตำบักพริกแล้วบัดนี้ตำบักพริก
ถึงขอบคุณผู้อัน
โอ้
ขอบคุณผู้เพิ่นเอามาให้น้ำหั่นละ
เออ
สายด่วนสายสิ่งเจรัดกับอันเฮียบีดเด้อ
โอ้ยขอบคุณหลายๆสำหรับเจรัดกับ
เฮียบีด
เฮียบีด สายซิ่งมาติ โอ้กำลังสิเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังเด้เนี่ยเนาะ ยูทูบเบอร์ชื่อดังโอ้ดังๆเด้อเด้อโฆษณาเขาเลี้ยวเร็วๆเด้อ
ติดตามเราอยู่เด้
เป็นปังปังเตี้ย
เออให้ปังๆเด้อ
ปัง ได้เลย
เอายาวบัดเนี่ยอุ้ยนี่ของแซ่บของนัวครับนี่อุ้ย มาเมื่อกี้นี่ก็เอามาแกงปุ๊บเลยเนาะเนี่ยเนาะโอ้สุดยอดเลย
เห็ดจากเพจอันคนป่าชาแนล
ขอบคุณสำหรับเพจคนปลา Channel นะครับเนาะ
ถ้าสนอนดำ
แล้วก็ ลินลี่ลินบอกเฮ้ย
ใส่ก็ได้จะเรียก จะป่าใส่เกลือ
อันนี้กำลังเดือดแล้วครับกำลังเดือดแล้ว
เปลี่ยนสีทันทีเลยดำปีเลย
โอ้ยเดือดแล้วครับเดือดแล้วครับใส่เลยนี่ชะอมครับผักขา นี่ผักขับบ่ ผักขาแซ่บๆหอมๆครับหอมๆมาเด้อบัดเนี่ยครับกินแกงเห็ดนำกันครับผม แกงเห็ดขาละโงก <laughs> ก็มีเห็ดอย่างอื่นอยู่ผู้ใดเห็นบ่
เห็ดเผึ่งหวาน
เออเห็ดเผิ่งหวาน ทั้งหวานทั้งขม เสร็จแล้วครับผมพร้อมเสิร์ฟครับผมมาเด้อครับเด้อแซ่บๆเด้อครับเด้อโอ้ยขอบคุณ
นะเอะ
หน้าเนาะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับผมคนปลา
คนป่าชาแนล
Channel
ลืมใส่ผักอีตู
โอ้ลืมใส่ใบตู <laughs> เอาบาทเนี่ย
เอาไปเสียบไว้มาเสียบ
มาแล้วครับเด้อมาเด้อมาเด้อขอบคุณครับ